เวทีแล้วต้อง แดงคมพยัคฆ์น้ำเงินชนแดน ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับนักมวยที่มาแล้วให้อยู่ในเต็นท์นะครับให้อยู่ในเต็นท์ใกล้ๆเราจะได้หาตัวง่ายนะครับ เอาล่ะหลังจากที่ยกหนึ่งผ่านไป ก็จะเริ่ม เห็นเงาเห็นรางของอาวุธออกมาบ้าง ยกที่สองผมสนุกมายกเมื่อสักครู่ยกแรกโอ้โห นี่แม่ ลีลาคมพยัคฆ์อ่ะ หนุมานนะเนี่ย หนุมาน แต่ชนแดนบอกไม่เป็นไรพี่เวท เดี๋ยวคอยดู ผมจะขอเป็นหนุมานผมจะเป็นอะไรเดี๋ยวดู เอาละเชียร์ได้เลยนะเชียร์ได้เลยนะครับถ้าท่านเชียร์แล้วเราจะหยุด ถ้าท่านไม่เชียร์ผมจะใช้เสียงนะครับ โอ้มายักแม่โดนชนแดนทีมทำเสียหลักที่หนึ่ง ชนแดนเตะขวาต่อยซ้ายต่อยขวาคมพยัคฆ์ทำติดเชือก อยู่ในมุม ทำอะไรไม่ชัดเจนกรรมการแยกออกมากลางเวที ปีกลองส่งจังหวะอย่างนี้เดินเข้าไปเลยลูกเดินเข้าไปหาจังหวะ กลองดังอย่างนี้ต้องก้าวได้จังหวะเลยลูก พยักหน้าโยกไปทั้งคู่ เอาดิ หมัด Muay Thai ท้องได้ลำตัวใกล้ๆทั้งคู่ เอาแน่ซ้ายขวาทำได้แต่ซ้าย ทำได้สิบได้ ผมพยักจดจดจ้องจ้อง เอาชนแดนเข้าวงในจับได้ ชนแดนที่ใช้หมัดที่ลูกหลังล้มลงไป ทำให้คนพยักเสียหน้าเหมือนกัน แม่คนพยักได้ของแล้วตัว มาชนแดนโอ้โห เอาวงในชนแดน โอ้ยแม่ นี่ล่ะบอกแล้วว่า อีซูซู ร่วมกับเทศบาล Chonburi นี่บอกแล้วเห็นไหม โดนแดนจดจดจ้องจ้องเดินเข้าหา วันนี้ ไม่สำเร็จที่ใช่ ผมพยักขวางไว้ลูกนี้ โดนแดนไม่รับความพยายามเหมือนลูกนี้ตีเข้าไป หมดยกหมดยกหมด หมดยกที่สองครับหมดยกที่สองครับ ฟังอีกครั้งหนึ่งจบยกที่สองนี่ พี่เลี้ยงเทเต็มที่เลยลูกเทเต็มที่เพราะว่าอาวุธดูแลออกหนักนะนวดเยอะๆนวดเยอะๆคู่ที่สองลมโชยติดลมโชยกับหงทองเมืองพระบาทนะครับ เบิกกางเกงให้เรียบร้อย คู่ที่สาม คู่ที่สามนี่คมแฝดเล็กสุจีบะหมี่เกี๊ยวกับ คำกู้เล็กติดแหลมทองนะครับเป็นคู่ที่สาม คู่ที่สี่ยิ่งลักษณ์เกียรติปิยพงษ์ยิมกับวันดีสิทธิ์ปูเตี้ยพร้อมชิงเข็มขัด และท่านผู้จัดการ บริษัทอีซู หัวเชียงจันทร์จำกัดนะครับขึ้นของมาลัยคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่ยิ่งลักษณ์กับวันดีนะครับเราเรียนไว้ก่อนเลยนะครับ และคู่ที่ห้า